สวัสดีค่ะ คนเกิดปีกุน คลิปนี้ค่ะ ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนเกิดปีกุนนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็มีสุขภาพให้ด้วยนะคะ ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ไพ่ดีเราทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นกว่ากว่าที่ไพ่บอกมาเลยนะคะ ครึ่งปีหลังก็กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูกันว่าการงานของคนเกิดปีกุนนะ ครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง อุ้ย สิบเหรียญขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะ ขอบอกว่างานนะ งานของคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาของความสำเร็จนะ ความสำเร็จนะ ความมั่นคง สิ่งที่ทำมามันจะเริ่มมีความมั่นคงนะ การได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะ การยอมรับนับถือจากคนรอบข้าง จากคนในครอบครัว มันเป็นไพ่ของความสำเร็จ ทำอะไรก็ดีได้เงินได้ทองนะ แล้วก็มันบ่งบอกถึงความมั่นคงในชีวิตของคุณด้วย มั่นคงในการงานด้วย คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันดูโอเค มันสำเร็จนะ แล้วก็อาจจะโดดเด่น อ่ะ แล้วก็อีกแล้ว ไม่หมอ <laughs> เบื่อตัวเองจะพยายามไม่พูด เอ่อ จะโดดเด่นมากที่สุดนะคะ อาชีพที่เกี่ยวกับ เอ่อ เอา เขาเรียกอสังหาริมทรัพย์เนาะ เออ อสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่า อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะ ไพ่ที่ประกอบออกมานะคะ ไหน ไหน หลังจากที่เรารู้แล้วล่ะว่าทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความสำเร็จนะคะ ทีนี้รายละเอียดของไพ่ที่ออกมานะ ครึ่งปีหลัง เอ่อ อาจจะมีช่วงภาวะนิ่งบ้าง ภาวะที่คุณต้องใจเย็นๆ ภาวะที่คุณต้องรู้จักที่จะรอคอยคอย เอ่อ รอคอยความสำเร็จ ทีนี้ในขณะเดียวกันความสำเร็จของการงานของคุณเนี่ยนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามแต่นะคะ มันมีความมั่นคงอยู่ แต่ว่าคุณหยุดนิ่งไม่ได้มันมีไพ่สามไม้ขึ้นมา มาบ่งบอกถึงว่าคุณต้องหาทางพัฒนาตัวเอง หาทางพัฒนางาน หรือบางทีอาจจะต้องหาทางที่จะ ทำงานมากขึ้นกว่าหนึ่งอย่าง ทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณทำได้ เพราะคุณจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะ เพื่อนฝูงครอบครัว หุ้นส่วนทุกคนสนับสนุนคุณ เพราะฉะนั้นนะ มองหาหนทางใหม่ๆที่จะทำด้วยนะ ในขณะเดียวกันนะคะ ต้องบริหารจัดการเวลาดีๆนะคะ รายละเอียดเหล่านี้นะ เราต้องนำไปปรับให้งานของเรามันดี มันโอเคมากยิ่งขึ้นนะคะ นะ บริหารจัดการเวลาดีๆนะ เอ่อ แล้วก็จัดลำดับความสำคัญของงาน งานไหนมาก่อนนะคะ หรืองานไหนที่รีบนะ ก็ต้องรีบทำตัวนั้นก่อน อะไรประมาณนี้ จัดลำดับความสำคัญ ความสำคัญ โอ้ย นะ แล้วทุกอย่างก็จะดีเนาะ ในขณะเดียวกันต้องเพิ่มความมั่นอกมั่นใจมันจะมีบางช่วงเวลาที่มันนิ่ง ที่มันเงียบ และคุณจะรู้สึกไม่สบายใจ คุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะสำเร็จหรือเปล่า เอ๊ะ เรามาถูกทางหรือยัง ประมาณนี้เนาะ เออ ก็ถือว่าสร้างความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะ คุณพยายามทำแต่ละวันให้ดี แล้วก็ทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เรียกว่าปัญหาต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้น มันมีแค่สภาวะที่มันมีช่วงที่มันนิ่ง มีช่วงที่เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากพักนิ่ง แล้วก็ประเมินงานของเรา คือช่วงมันนิ่งอ่ะไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆนะเออเราต้องประเมินงานของเราว่าเอ๊ะที่เราทำดีหรือยังมีปัญหาต้องแก้ไขไหมมีอะไรต้องปรับเปลี่ยนหรือเปล่าแล้วต้องพร้อมที่จะปรับพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าแล้วก็ต้องบอกว่าเราต้องก้าวให้ทันโลกด้วยนะคะสำหรับคนเกิดปีกุน นะในขณะเดียวกันนะมีข้อที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าคือคุณมองหาอะไรใหม่ๆทำอยู่แล้วไงนะมันก็อาจจะมีคนที่เข้ามาชักจูงเข้ามาชักชวนนะให้ไปลงทุนนู่นนี่นั่นนะ พิจารณาดีๆนะถ้าเป็นคนแปลกหน้าแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้วางใจ อาจจะถูกหลอกนะอาจจะถูกหลอกหรืออาจจะโดนเอาเปรียบอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานร่วมกันอาจจะเอาเปรียบคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออเราวิ่งวุ่นอยู่คนเดียวส่วนคนอื่นสบายเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองตรงนี้ด้วยนะคะบางทีความใจดีของเรานะความใจดีของเรานะอาจจะทำให้เราเสียเปรียบคนอื่นแล้วก็ต้องเหนื่อยนะเพราะฉะนั้นก็ดูแลตรงนี้ด้วยแต่ถามว่าโดยรวมงานดีไหมงานดีงานสำเร็จค่ะ ทีนี้มาดูการเงินคนเกิดปีกุนการเงินนะคะต้องบอกว่าไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ รายรับที่ควรจะได้เยอะในความรู้สึกของคุณนะนะมันก็ใช่เดียวน้อยกว่าที่คุณหวังก็จะเบื่อเบื่อเซ็งๆกันไปนะแล้วก็รายจ่ายที่ไม่ควรจะจ่ายมันก็ต้องจ่ายก็ทำให้คนเกิดปีกุนต้องพยายามหาวิธีที่จะดูแลอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนะมันจะมีหงุดหงิดมีไม่สบายใจอยู่ เอาละทีนี้นะคะจุดเด่นในเรื่องการเงินของคุณนะเงินก้อนใหญ่ๆอาจจะไม่ถึง อาจจะไม่ได้เห็น <laughs> คือมันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่าเออมาเป็นก้อนใหญ่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าดวงของคุณเนี่ยต้องบอกว่าคุณจะได้เงินจากการพูดคุยจากการเจรจานะพูดคุยเจรจาแล้วก็หลายๆอย่างมันต้องรู้จักความอดทนต้องเข้ากลุ่มให้มากขึ้นนะคะเข้ากลุ่มหรือเอ่อคือช่องทางหาเงินของคุณมันจะมาจากการที่คุณไปพูดคุยกับคนโน้นคนนี้ทีนี้ครึ่งปีหลังไม่ไม่แน่ใจว่าโควิดมันจะหายไปหรือยังอ่ะโอเคละถ้าถ้าโควิดดีขึ้นนะเขาก็ให้จัดงานนู่นนี่นั่นได้ต้องออกงานต้องเข้าสังคมนะคนเกิดปีกุนแต่ถ้าสมมติว่าโควิดยังอยู่นะเราก็ปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะการเข้ากลุ่มก็คือเข้ากลุ่มตามโซเชียลต่างๆนะในหน้าเพจกลุ่มโน้นกลุ่มนี้นะมันจะมีกลุ่มของคนที่สนใจในเรื่องราวเดียวกันกลุ่มเรื่องของอาชีพกลุ่มเรื่องของงานในส่วนที่ที่รู้สึกว่าที่เราชอบที่เราสนใจบางทีงานอดิเรกหรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณสนใจเป็นพิเศษแต่คุณอาจจะไม่ได้เรียนมาไม่ได้เชี่ยวชาญทั้งนั้นไอ้สิ่งนั้นมันจะทำเงินได้นะคะสำหรับคนเกิดปีกุนลองพิจารณาดู ได้เงินจากการพูดคุยได้เงินจากการเจรจาได้เงินจากการเข้าร่วมกลุ่มโน่นนี่นั่นแล้วก็เงินของคุณจะเพิ่มมากขึ้นเยอะมากถ้าคุณ <laughs> ลดค่าใช้จ่าย คือหน้าไพ่ที่ออกมานะคะ มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ใช้เยอะ มือเติบนะ คนเกิดปีกุน คือถ้ามือเติบเนี่ย เงินเข้าเท่าไหร่ก็ไม่พอนะนะงานคุณสำเร็จนะเงินมันก็มาดีนะ มันมีสิบเหรียญขึ้นมาด้วยเนี่ยงานเงินคุณมาดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าบางทีน่ะไอ้ไอ้ใช้จ่ายกับตัวเองน่ะกระเบียดกระเสียน แต่บางทีเกี่ยวกับแบบคนรอบข้างกับคนในครอบครัวกับคนรักอันนี้อุ้ยคุณเปย์ไม่อั้น เพราะฉะนั้นนะต้องมีความพอดีนะ แล้วเงินเรามันก็จะเหลือนะคะ โดยรวมถามว่าอ่ะแล้วลำบากไหมอ่ะนะลำบากไหมครึ่งปีหลังไม่ลำบากเลย คนเกิดปีกุน เพราะคุณมีเงินใช้เยอะนั่นแหละก็เลยมือเติบนะเงินมันเข้ามาเยอะมันก็เลยมือเติบนะคะ ในขณะเดียวกันอย่าลืมที่แม่หมอแม่แม่หมอบอกนะว่าเราต้องหาเงินให้มันรายได้มากขึ้นจะทำอย่างไรบ้างก็เอาว่ากันไป แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดคือลางสังหรณ์เรื่องเงินเงินทองทองของคุณนะคะ มีความแม่นยำสูงมากนะ ตีความตรงนี้ไปได้หลายรูปแบบนะคะลางสังหรณ์เรื่องเงินเงินทองทอง ไม่ว่าคุณจะวางว่าเออทำอันนี้มันต้องได้เงินแน่ๆมันจะได้ เอ้ยทำอันนี้ไม่สำเร็จไม่ได้เงินหรอกนะเงินเงินเงินไม่ดีก็ไม่ต้องทำเชื่อตัวเองเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีนะคะ ต่อไปมาดูความรัก ความรักแม่หมอขออนุญาตใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ มาเริ่มที่คนโสดกันก่อน คนโสดปีกุนค่ะ ครึ่งปีหลังอุ้ย คนโสดปีกุนนะ Judgment กับหนึ่งถ้วยนะคะ มาติดติดกันแบบนี้ต้องบอกว่าจะเจอคู่ <laughs> ใช้คำว่าเนื้อคู่ได้ไหมอ่ะ มันจะเป็นคนที่คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณจะเจอใครบางคนเจอแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บถูกใจปั๊บแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้จักกันเหมือนรู้จักเขามานานแสนนานนะ เจอคู่นะคะ มีโอกาสเจอคู่อาจจะเป็นคู่แท้ อาจจะเป็นเนื้อคู่ หรืออาจจะเป็นคู่ คู่คู่เวรคู่กรรม <laughs> คู่ที่จะต้องมาเอ่อมาเจอมารักนะคะ มาเรียนรู้กันและกันนะคะ แล้วก็เอ่ออนาคตจะแค่ไหนก็ต้องว่ากันต่อไปในอนาคตนะ แต่ว่าเนี่ยสำหรับคนโสดเรื่องนี้สำคัญมากนะ Judgment หนึ่งถ้วย เจอคนถูกใจ เจอคู่ เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ่อเขาเรียกว่ารู้จักกันมานานแสนนาน อาจจะเป็นคนที่เอ่อเพิ่งเจอกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเหมือนเคยเจอกันอะแต่ว่าตอนนั้นไม่สนใจกัน พอมาตอนนี้รู้สึกเฮ้ยมีท่าที แล้วต้องบอกว่าคุณจะรู้สึกทันทีทันใดด้วยนะ มีโอกาสจะเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นราศีเมษ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะเอ่อเมถุนตุลและก็ราศีกุมนะ คุณกับคนคนนี้ต้องบอกว่าอาจจะพอคุณเจอปุ๊บรักปั๊บนะ เจอปุ๊บรักปั๊บนะ ใช้แบบนี้เลยนะ เจอคู่เจอคู่นะถ้าจะพูดแบบว่าให้มันดูดูแบบว่าเวอร์วังหน่อยก็เอ้ยมีโอกาสเจอคู่แท้แล้วนะนะประมาณนี้แต่เออแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะมันแท้ไม่แท้ก็อีกเรื่องนึงก็ค่อยไปว่ากันนะคะเพราะไพ่มันออกมาดีไงไพ่ออกมาดีแล้วก็ต้องว่าดีนะโอกาสเจอจังเจอเจอต่างชาติก็ได้เนาะแล้วก็ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นคนในตรงสเปคคุณด้วยแต่ทีเนี้ยพอเจอกันปุ๊บนะแล้วราบรื่นไหมเออมันก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่มันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเราเนาะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจว่าเออเขาเขาชอบเราหรือเปล่านะทำไมเดี๋ยวเขาดูนิ่งๆเฉยๆเหมือนกับตอนแรกคุยกันแบบหวานชื่นเหมือนจะจีบกันแต่พอสักพักนึงเอาอาจจะมีแบบ พูดคุยไม่ถูกคอมีช่วงหายมีช่วงแบบ <laughs> เออไม่โอเคกันเอาเป็นว่านะโอกาสที่จะเป็นแฟนกันนะในเดือนเอ่อในครึ่งปีหลังเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าโอกาสที่จะคุยคุยกันไปแล้วมีติดติดขัดขัดบ้างเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะคะคำแนะนำสำหรับคนเกิดปีกุนค่ะคนโสด ขอใช้คำว่าคุณเองถ้าคุณชอบเขา คุณอย่ารอถ้าเหมือนกับว่าถ้าสมมติว่าเขารุกจีบคุณเนี่ยก็โอเคอะไม่ว่ากันอันนั้นเอ่อซึ่งคุณอาจจะไม่ชอบซะด้วยซ้ำว่าทำไมต้องรุกฉันมากขนาดนั้นด้วยนี่มีอะไรหรือเปล่าประมาณนี้แต่ถ้าสมมติว่าคุณรู้สึกว่าเขานิ่งๆเฉยๆคุณต้องเป็นฝ่ายที่จีบคุณต้องเป็นฝ่ายที่รุกต้องเป็นฝ่ายที่ทำอะไรก็ตามแต่เพื่อให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะในขณะเดียวกันอย่าลืมว่าเอ่อต่างคนต่างจะต้องการคนที่ใช่ต้องการคนที่ประสบความสำเร็จต้องการคนที่ที่มีความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานฐานะหรือแม้กระทั่งนิสัยใจคออารมณ์ อย่าวู่วาม อย่าวู่วามเป็นอันขาดอย่าใช้อารมณ์ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะต้องใช้เหตุผลเท่านั้นนี่คือคำแนะนำเนาะสำหรับคนโสดอุ้ยดีมากนะ เดี๋ยวแม่หมอต้องใส่คำโปรยแล้วล่ะว่ามีมีโอกาสเจอคู่แท้นะ เอาล่ะต่อไปคนที่มีแฟนแล้วค่ะ คนเกิดปีกุนที่มีแฟนมีคู่แล้วนะคะครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไรบ้างดูว่า โอเคถือว่าก็มีไพ่ดีเยอะกว่าเนาะไพ่ที่ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะคือคนเกิดปีกุนนะคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วคุณอาจจะเจอปัญหาเหมือนกับเอ่อไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนอาจจะอยากจะไปเที่ยวอยากจะผ่อนคลายนะแล้วก็อาจจะเวลาว่างไม่ตรงกันนะเราอยากไปเที่ยวผ่อนคลายกับแฟนอาจจะว่างไม่ตรงกันหรือสองนะเออโควิดยังอยู่ไม่กล้าไปนะเราอยากไปเราคิดว่าเออมันซาลงแล้วแต่แฟนเราบอกว่าเอออย่าไปดีกว่าโน่นนี่นั่นก็จะต้องอดทนแล้วก็พยายามประคับประคองกันไปนะโดยรวมมีปัญหาปัญหาหนักไหมแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาหนักนะมันมีความเข้าอกเข้าใจกันแต่เพียงแต่ว่ามันจะมีระยะห่างหน่อยนะอาจจะด้วยความแตกต่างระหว่างคุณกับแฟนคุณนะคะอาจจะด้วยอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ หนึ่งละนิสัยใจคอไม่เหมือนกันคนนึงชอบหวานโรแมนติกนะชอบทำตัวแบบเมื่อทำให้แบบความสัมพันธ์มันตื่นเต้นหวือหวาน่ารักอีกคนก็นิ่งๆเงียบๆขรึมๆอยู่กับตัวเองนะคะเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้นะคะ อาจจะมีบ้างมีบ้างคือคือความแตกต่างหรือนิสัยใจคอไม่เหมือนกันแต่ว่าแม่หมอมองว่าคุณสามารถที่จะประคับประคองกันได้ด้วยความอดทนค่ะ อดทนแล้วก็ไม่ต้องไปคิดไกลไม่ต้องไประแวงไม่ต้องไปไปงอนหรือไปน้อยอกน้อยใจอะไรกันมากคุณต้องรู้รู้จักนิสัยใจคอของแฟนคุณว่าเขาเป็นคนยังไงนะแล้วแฟนคุณเขาก็รู้จักนิสัยใจคอของคุณเพราะฉะนั้นเรามามีความสุขร่วมกันดีกว่านะแล้วก็มองไปที่อนาคตความสัมพันธ์ณปัจจุบันความสัมพันธ์ครึ่งปีหลังมันมีความมั่นคงดีอยู่แล้วนะคะคือบางทีไม่ต้องไปถอดใจนะบางทีเจอปัญหาที่เรารู้สึกเหมือนกับมันมีช่วงไม่มีความสุขก็จะถอดใจพอกลับมาคุยกันดีเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยทางที่ดีเราทำให้มันนิ่งทำให้มันดูดูมั่นคงแล้วก็พยายามเอาใจใส่ดูแลกันนะถือซะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ทุกอย่างที่เราต้องการแต่ถ้าเราสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้มันย่อมสุขมากกว่าทุกข์อยู่แล้วไม่มีปัญหาหนักค่ะใครที่คิดว่าอุ๊ยกลัวเลิกกันจังเลยอ่ะไม่เลิกหรอกคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้าก็ไม่เลิกนะคะอาจจะมีระยะห่างบ้างเพราะว่าโอกาสที่คุณจะได้ปรับความเข้าใจกันมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ทำไมถึงบอกว่าไม่เยอะคุณจะเจอปัญหาคาราคาซังเพราะว่าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีความคิดของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองไพ่มันบ่งบอกว่าไม่มีความกระตือรือร้นในการจะกลับมาปรับความเข้าใจสำหรับคนเกิดปีกุนที่มีปัญหา แต่ถามว่าเลิกขาดกันเลยไหมไม่ขาดค่ะเพราะคุณสองคนยังรักกันอยู่ยังรู้สึกดีต่อกันเพียงแต่ว่าไม่กระตือรือร้นเหมือนกับ ก็อ่ะหกเดือนเนี้ยคุณก็รอให้เขามามาง้อ <laughs> เขาก็รอให้คุณไปง้อต่างคนต่างรอซึ่งกันและกันแล้วก็รอดูท่าทีของกันนะแต่เพียงแต่ว่าคุณสองคนไม่ค่อยได้เดือดเนื้อร้อนใจไง มันเหมือนกับว่าคุยก็ได้อาจจะมีบางช่วงที่คุณได้กลับมาคุยกันแต่แล้วมันก็ห่างๆกันไปอีกอะเนาะมันช่วงเวลาตั้งหกเดือนนะมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายนะโอกาสเลิกลาแม่หมอมองว่าน้อยนะเพราะว่าความรู้สึกดีมีให้กันก็ลองพิจารณาดูนะคะคำแนะนำสำหรับคนเกิดปีกุนนะคะแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติเนาะนะระหว่างคุณกับแฟนคุณมันมีความวงเวียนนะคะมันมีความเป็นแบบว่าวนไปเวียนมาเดี๋ยวห่างเดี๋ยวกลับมาคุยเดี๋ยวห่างเดี๋ยวกลับมาคุยอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่ขาดหายไปไหน <laughs> ไม่ไปไหนเอาเป็นว่าเราต้องการอะไรเราก็ต้องทำนะคะเอาใจใส่กันให้มากอย่าอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองจนเกินไปแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องต้องเป็นฝ่ายรับตลอดคือรอให้เขาทักหารอให้เขามาง้อนะคะคือเราเองเราเป็นฝ่ายลุกเป็นฝ่ายลุยเป็นฝ่ายที่พยายามจะพูดคุยพยายามจะปรับความเข้าใจก็ได้นะคะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ในขณะเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณกลับมาคบมาคุยกันเหมือนเดิมนะถ้าไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเหมือนเดิมไม่อยากให้มันเอ่อ ไม่อยากให้มันเลิกหรือมันห่างกันอีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์ปรับเปลี่ยนรูปแบบปรับเปลี่ยนมุมมองแนวคิดทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะนำเอาบทเรียนในอดีตมาเอ่อแก้ไขแล้วก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วทุกอย่างมันก็จะดีค่ะ ต่อไปมาดูสุขภาพ สำหรับคนเกิดปีกุนครึ่งปีหลัง ถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ทีนี้จุดอ่อนของคุณคือทำงานเยอะ ทำงานหนัก แล้วก็อาจจะมีความคล่ำเคร่งนะ ไม่ค่อยได้ไปออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพออกกำลังกายให้มากขึ้น อย่าอยู่นิ่งๆ หรืออย่าทำงานหนักจนเกินไปนะคะ หาเวลาพักผ่อน หาเวลาออกกำลังให้มันสมดุลนะ แล้วทุกอย่างก็ดีขึ้นแต่โดยรวมไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ สำหรับสุขภาพของคนเกิดปีกุน เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ จะก็ได้หมอดีๆมารักษาก็หายนะคะ ไม่เดือดร้อน เรียบร้อยค่ะ ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนเกิดปีกุนนะคะ ขอให้ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ความโชคดีนะคะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ